สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอเมนูจีนง่ายๆนะคะ บะเต็งนั่นเอง เป็นหมูนะคะ เอามาผัดกับเห็ดหอม แล้วก็เจ๊ปานใส่กุ้งแห้งนะคะ ทานกับข้าวต้ม หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะ เรามาเตรียมหมูกันก่อนนะคะ เจ๊ปานเลือกเนื้อหมูสะโพกติดมันนะคะ หั่นเป็นชิ้น เสร็จแล้วเอามาหั่นเป็นชิ้นเต๋านะคะ ชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยม ประมาณนี้ค่ะ หั่นเห็ดหอมเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอากุ้งแห้งที่แช่น้ำแล้วมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เจียวกระเทียมลงไป ใส่เห็ดหอมกับกุ้งแห้งลงไปผัดเลยค่ะ ผัดหอมแล้วใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ หมูเริ่มสุกแล้วใส่น้ำลงไปถ้วยหนึ่งนะคะ เราจะปรุงรสด้วยผงพะโล้นะคะ ซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำแบบหวานนะคะ ซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำมันหอย น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ผัดทุกอย่างเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ เราจะตุ๋นหมูเปิดไฟอ่อนๆนะคะ ให้มันนุ่มเปื่อยนุ่มก่อนนะคะ เคี่ยวจนหมูงวดแห้งแบบนี้แล้วนะคะ ก็พอแล้วค่ะ ใช้ได้แล้ว เราก็จะเอาขึ้นเลยค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยแล้วนะคะ ต้มข้าวต้มรอเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะเพื่อนๆ น่าอร่อยมาก รสชาติครบรสเลยค่ะ เค็มหวานอร่อยมากๆ เพื่อนๆคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากทำง่ายๆ อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ